เหี่ยวไม่พ้นหัวเขากูเดาไม่รอดแล้ว กูแก่แล้ว นี่พูดตามความจริงไงลูกเอ้ย มึงเองเกิดมาชีวิตนี้มีหอยสังทองติดพระหัตถ์ออกมาด้วย พอเองใหญ่สำนักงานออกไปประกาศข่าวตีฆ้องร้องป่าวทั่วราชอาณาจักร ห้าบุคคลหนึ่งบุคคลใดมีความสามารถมาเปิดผ้าที่ปิดหอยของมึง เพราะว่าประสูติออกมาได้เพียงสามปีไม่รู้มีผ้าจากไหนมาปิดหอยไว้ กูเองก็พญานาคสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบ้านผีหลักบ้านซ่องเมืองอยู่เป็นประจำว่าเมื่อไรลูกสาวกูนี่จะมีคนมาเปิดหอย ก็ยังไม่มีทีกราบถวายบังคมนะเพคะเสด็จพ่อที่เคารพ นี่เสด็จพ่อบอกลูกว่า หมายความว่าลูกเอกนี่แหละ ใจคนดีมีความสามารถมาเปิดผ้าที่บิดหอยถ้าใครเปิดได้นี่หมายความว่าลูกเอกนี่จะยอมเป็นสามีของเขาค่ะโอ้แม่ดีใจดีใจลูกเอ้ยมันดีใจคนแก่ เออ นี่พอดีใจลูกเอ้ยค่ะพ่อ พ่อเองก็หมายความว่าให้ไปประกาศให้สำนักงานออกไปประกาศข่าวเลยนะคะแล้วเธอคิดยังไงบ้างเออท่านยายก็แล้วแต่สมเด็จพระองค์เลยเพคะอีฉันไม่คิดอะไรเพคะเออถ้าอย่างนั้นกูเองจะรับสั่งมหามาตย์ข้าราชบริพาร เออไอ้ทั้งสองคน มึงนี่ชื่อยังไงกันมั่งว่าไหนลองมารายงานตัวหน่อยดีว่า ขับโดยกล่าวด้วยหมอมข้อได้ชาปรัชญามีผลกล่าว ข้าพระพุทธเจ้ามีนามอยู่แล้วว่านายหนูเหนื่อยนามสกุลวันนิ่มนวลแล้วก็แน่นอนด้วย บ้านอยู่ไหนบางพันน้อยนู่นแหละ โอ้นี่คนที่ไหนนะบางพันน้อยบ้านอยู่ขวางแดงอะ โอ้นี่คนขวางแดงบางสะพานน้อยขับพร้อม ขับโดยกล่าวโดยมอมข้อได้ชาพระชยาไม่พ้นกล่าวครับ ข้าพระพุทธเจ้าไม่นามอยู่แล้วว่านายนพคุณนามสกุลวันนาหัววาวครับ นาหัววาวนี่บ้านสูอยู่ไหนเลยบ้านกูรับรอเลยกว่า อยู่ไหน บ้านกูนี่คนหัววาวกูจะรับรอโอ้นี่สูคนหัววาวจะรับรอเลยนั่นนะเออ บ้านกูอยู่รับรอนู่นเลยหัววาว มีปัญหาพันไหนมั่งมาไม่ไม่ บ้านเราเลยอยู่แน่บ้านกูอยู่ชุมพรโน่นเดี๋ยวนี้กูย้ายมาอยู่ชุมพรหลายปีแล้ว เมื่อก่อนอยู่บางพานน้อย เดี๋ยวนี้มาอยู่ชุมพรหลายปีแล้วอ๋อในอยู่ชุมพรหลายปีแล้ว ก็ใช่ ถามจริงๆเด้อบ้านเรานี่ รับรอนี่หัววาวนี่ถามจริงถามจริงๆว่าเฮ้ย ถามจริงๆพันนี้กูถามจริงๆนะว่าบ้านเรานี่ถามจริงๆเด้อว่าอยู่เข้าไปไกลไหมบ้านเราอยู่ก็ติดกับจังหวัดจันทร์จันทบุรีจันทึงอ่า จังหวัดไร <laughs> รันเราอยู่ติดกับจังหวัดจันทึงอ๋ออยู่ติดกับจันทึงเอออยู่ติดกับจังหวัดจันทึงแต่ว่าธรรมาจาสีเยสเสถ้าจะไปบ้านเราต้องผ่านพระราชวังก่อนนะวังใกล้กลางวันหัวหินวังครอกอ่า วังไงก็วังครอกจะมาจะทางนั้นต้องผ่านวังครอกก่อน โอ้ตรงนั้นต้องผ่านวังครอกก่อนใช่ ถามจริงๆเด้อรู้นี่มาอยู่ในนี้นี่บายใจไม่โหยบายใจคนเรานี่จริงนะบ้านเรานี่ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะท่าข้ามวัววาวรับโรท่าข้ามตามนี้ถือว่าบายใจอุดมสมบูรณ์ ซึ่งเรียกว่ากูชอบอยู่ในเมืองโรเฮงคนในเมืองอย่าทำปีล่วงไปนั่นเนาะ คนในเมืองอย่าทำหม้อนะยัดน้ำล้างดอคนรับรอเพอ้าว พอได้สวยนะกูชกเลยนะกูชกป้านะ พอได้ดีในห้า แล้วกูพูดไม่ได้ยาย <laughs> กูพูดไม่ได้ยายกูพูดดีกูพูดถูกต้องมึงอย่าลืมนะน้ำบ้านสู้น้ำประปาบ้านสู้นะเขาสูบมาจากคลองท่าเผาไม่ใช่ ถูกต้องมาจากคลองท่าเผาแหม มาจากคลองท่าเผาถึงบ้านกูเนี่ยปลายต้นน้ำอยู่กับบ้านกูดิ มึงอย่าลืมนะก้อนที่จะไล่ไปบ้านสู้นะกูเกพาที่ก็โดดทุ่มลงไปในท่า แล้วกูเช้งลางก็กูเสียด้วย กูลางแล้วกูเช้งลางเรื่อยเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวใจน้ำไหลกรอยไปคลองท่าเผาเขาสูบไปทำน้ำประปาแล้วไม่ยัดน้ำล้างดอคนบ้านกูอะดอต้อชาวคุดบอแล้วนั่นนะ กูไม่เอาเลยนะถ้าปณีประปาชุมพรกูไม่ใช่นะ ขุดบ่อนะกูว่า โอ้ไอ้ห่าในว่ากู เปรตมึงนี่กูถามจริงๆนะควายเนยสมัยก่อนในสู้นี่อยู่จังหวัดไหนเนี่ยกูอยู่ประจวบคีรีขันธ์คนบางสะพาน สมัยก่อนก่อนที่สู้มารับราชการอยู่ในเมืองนี่ถามจริงๆสู้เคยทำอาชีพพไหนมามั่งอะ กูสมัยก่อนนะกูหากินกับหู เอาหูเท็ดนอนไม่ใช่หูเท็ดนอนหากินกับหูซื้อเครื่องควายเลย พอได้กินงานก็เขามั่งแน่ ถ้าได้ยินเสียงเพลงพอไหนมั่งโอ้ยงานนี่มันไม่หลายจำพวกมีหลายประเภทนะเฮ้ยไปสองสองมาได้กินเลยไหม ถ้าไม่งานพอไหนมั่งในลองลาวให้กูฟังเลยที่ว่า ถ้าสมมติว่าได้ยินเสียงว่าใน ใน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  ในใน ใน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  ในใน ใน ใน ในใน ใน ใน ใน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  ใน ใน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  นี่งานไหนมึงอะงานบวชยามึงไหมเออ ถามเปรตๆแล้วงานเลยเสียงถอนนี้กันแสงเจียวเจียวก็งานศพเลยฮะ โอ้งานศพเอองานศพ งานศพนี้มึงไม่ต้องพาไปไม่ต้องแคบยังไงเขาจัดอย่างหน่อยๆสามสี่คืนห้าคืนนู่นแหละ ไม่ต้องแคบผ่านแน่พาพาไปจะสองจุดไปสักตาสักเล่นแค่งานศพนู่นแหละแต่ว่าจำไว้นะการยุ่งงานศพให้ปลอดภัยและสบายใจนี้ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงจนถึงห้าโมงเย็นอย่าให้โรงครัวอย่าเดินเฉียด อย่าเลยโดนครัวเดินเฉียดไม่ได้จะแล้วแม่ครัวป้าไว้ตายห้องชายไม่มีที่นั่งไม่ละมึง อ้าวเหนื่อยมาแล้วมาปันกะทิที่มาผู้ชายคอแข็งแข็งปันกะทิที่มาเร็วๆชายไม่มีที่นั่งไหมพอห้าโมงข้าวได้แล้วอย่าให้แกงสุกหอมชุยแล้ว ข้าวไปกินได้เลยโอ้พันนั้นเรื่องลาวยายถ้าสมมุติว่ากลางคืนก็เหมือนกันพอพระว่าพาวันตุเตแล้วก็อย่านั่งเฉยๆกระทนมีกี่ลูกกี่ลูกก็สอนสอนสอนผ้าไปตั้งไว้ข้างหีบศพอาสนะมีกี่พื้นกี่พื้นก็สอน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 ผ้าไปตั้งไว้ข้างพระพุทธเก้าอี้ที่เขานั่งขวางชัวก็สอนสอนผ้าไปตั้งไว้โคนเสา ได้กินกระทิงแดงด้วยมึงคอยหายมึงละในมือไฮโลนู่นแหละ เขาได้คลีแพงไว้ไว้อะไอ้ยาโอ้ไอ้สัตว์นี่หากินเป็นวะ โอ้โหหากินเป็นอันนี้ใช้ได้ ถ้าไม่งานอื่นไหมถ้าได้ยินเสียงว่าพี่จะขอลาละงามตาควันแก้วถึงคราวแล้วนะพี่จะลาไป พี่ขอลาก่อนนั่นนะบังอ่อนควันจิตอันนะแม่ยอดชีวิต ที่รักใครนะอยู่ดีเถิดนะนะแก้วตาของพี่ พี่จากน้องนี้ไปห่มผ้าไตร พี่ศึกพระมาและพี่จะพาน้องนี้ขึ้นวิมานชิมพลีให้เชิญหัวใจเต่าเราเต่าเราเราเต่าเราเราเต่าเราเราแต่เต่าเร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 าเต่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 า มาทำไม่ลาเมื่อวันนี้งานอะไรอะในงานลงพระโอ้ไอ้นี่หูเดิมหากินเป็นเนี่ยนะนะ เขาเดิมใช้ได้เนี่ยนะนะ โอ้ตอนนั้นหากินเป็นแล้ว นี่งานลงพระนี่ต้องไปพันน้อยเหลือกว่าเหนื่อย งานลงพระนี่น่าจะต้องเลให้ดีนะ ในการเขาหนัดป่าไหนต้องเลดีนะ ถ้าสมมติว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช่จัดเหมือนแต่เร่เขาไปโบสถ์กับแค่วัดแล้วเขากลับมากินข้างเย็นนะเดี๋ยวนี้เขาเลี้ยงข้างเช้าเขาร้องในโบสถ์ไปสองสองข้างเย็นไม่ได้กินเลยไปเลยมึง โอ้ต้องเลดีนะเออถ้าได้ยินเสียงว่าอัคคณามากมาแล้ว อัคคณามากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยจะแต่งชุดอะไร ถ้าพันนี้นี่งานเลยนี่งานแต่งงาน แล้วถ้างานแต่งงานนี่ไปพันแน่งานแต่งงานนี่ต้องเล่นในการ์ดให้ดีนะถ้าเขานัดสิบแปดนาฬิกาไปยี่สิบนาฬิกาเลือดแต่กระดาษทิชชู่เลยมึง อย่าให้เลือดแต่กระดาษทิชชู่แล้วโต๊ะจีนนะเขากินกลับกินกลับหมดเลยนะ โอ้บ้านนั้นเออแต่ว่าถ้าสมมติว่าได้ยินเสียงลอยลอยสูงสูง น้องใส่ เสื้อลายใช้ไหลจริงนะชมยง จมูกน้องนางก็โด่ง คิ้วโค้งเหมือนดังรูปเขียน สาวใดว่าสวยสวยก็ยังไม่ถึงครึ่งเสี้ยว ใส่เสื้อดอกลายสีเขียวสวยนักเชียวติดตรึงซึ้งใจ แต้วแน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 ว ถ้าพันนี้นี่งานเรไม่มีงานไหมอ้าว ไม่มีงานเลยร้องกินกระโดดเลยนะ ไม่มีงานร้องทำเปรตเลยมึงอะแล้วนี่พันไหนเนี่ยเขาก็แจกข้าวบ้านผู้ใหญ่จุกเรา แล้วบ้านผู้ใหญ่จุกมาไม่ใหญ่กินมั้งไหมเออจะไม่ใหญ่กินยังไงแล้วไปนั่งบ้านหลวงกอกับเพ่เช้าๆอะ ไปนั่งกินกาแฟบ้านหลวงกอพูดนะ โอ้พันนั้นนะเออไปช่องช่องมาได้กินเลยไม่ได้ก็นั่งอยู่นั้นพูด โอ้ไอ้นี่ห้ากินเป็นเว้ยเออถ้าสมมติว่าลูกกระทัดก็เหมือนกันถ้าได้ยินเสียงว่าแตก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 ต้องซอยเท้าไว้ทีเลย ซอยเท้าไว้ทีพอปังให้ถึงทันที นี่งานเลยแกบน อย่างหน่อยหน่อยสมน้อยได้กินเนี่ย ไอ้ยาโอ้ได้กินสมน้อยไงเออได้กินสมลุงได้กินแน่นอนไอ้ยาวันก้อนทิ้งแล้วก็ดูกูไปพิษงานงานอะไรมึงอะพอได้วันก้อนกูนึกว่าเท่าแกเขาจุดพลุญี่ปุ่นเลย ประมาณห้าโมงเย็นตรงสะพลีตรงนั้นใส่ลอดตรงนั้นเลยเสียงวุดตึม วุดตึม วุดตึมกูแคบวิ่งเป็นปะแน่เคยเห็นกับตายอ้าวยายเคยเห็นแล้วโรงหมอก็เบิดเห็นนะ กูไปเพชรแล้วก็ดับเดือ โอ้พันนั้นเสียแล้ว นี่แหละ ถึงหมายความวันนี้ก็เหมือนกันมาได้จดหมายเขาขอมาสักเพลงแล้วขอเพลงไงมึงอะเพลงพี่หลวงแก่แล้ว มึงร้องได้เหรอพี่หลวงแก่แล้ววะในหน้าจอยังกี่คนขอเสียงปรบมือทีครับ เออ แล้วมึงจะร้องเพลงเลยเขากูไม่ร้องพี่หลวงแก่แล้ววะมึงร้องเลยพี่เคยตายแล้ว ไอ้ยะยังไงร้องพี่เคยตายแล้ววะเออ กูนึกถึงไอ้หลวงตุ้ยกูเลย รุ่นนี้ไม่งอกแงกเลยพี่ ไอ้ยะอย่าไปดูถูกนะน้องพิษราบลองเล่เขาตา ปรึงเขาลาวเลย เอาดนตรีขึ้นเลยฮะทำนองพี่หลวงแก่แล้วจ้า เพลงนี้ขอมอบไปผู้ชายที่ไข่ตายทุกคนนะครับไอ้ยามอบไปผู้ชายไข่ตายแอะ เห็นใจ ตะนอง <laughs> พี่ไข่ตายแล้ว น้องเฮอน้องแก้วตายแล้วเมื่อสี่สิบวา พี่คิดแล้วทอ หาหมอมาช่วยต้มยา ทั้งกินทั้งทา แต่ว่ายังยบออกเรา คารมเป็นโต <laughs> รูปล่ออยู่แล้ว สาวสาวข่าวแถว แย่งชิงกันตั้งหลายครั้ง บางสาวขอร้อง อยากทองกับพี่จริงจัง แต่ต้องผิดหวัง เหมือนแกล้งมีแค่ไงเลย หลวง ลองมาแล้วทกสิ่ง ลงทุนหาหญิง เช่ามานอนกอดเกย มันน่าซับสัน จับมัดยังทำเฉยเมย ขอพับลับเฉย ไม่เคยทกวักอยากขอ ถ้าปนั้นควางข้อกู พี่ลวงทำจิต <laughs> อย่าคิดฟุ้งซ่าน เข้าวัดจัดงาน เตรียมกำหนดการทดโน ทำชาวนากิจ เลิกคิดเลิกขาดอาจต่อ สิบสามจุดศูนย์ศูนย์น แล้วเคลื่อนสัปดาห์สู่เมนพอเลย โอ้ยห้านี่จะเผาก็กูซะแล้วพอเลยเลยเลยนะเนี่ยไปนายหนูเหนื่อยนายนพคุณทั้งสองคนไปประกาศข่าวให้ดังทั่วราชอาณาจักรหาคนดีที่มีความสามารถมาเปิดผ้าที่ปิดหอยครับพร้อมพร้อมเองก็วันนี้จำเป็นต้องไปประกาศข่าวมา ให้จ้างมั่งดู เอาไปหาร้อยบาทนาด กูได้ตั้งห้าร้อยนะถวายบังคมลาครับไปแล้วไปเลยแล้วคุณเลยกูว่า ไม่ไอ้หนุ่ยได้ตั้งห้าร้อย นะกูเอามั้ง เออกราบถวายบังคมครับองค์ราชา วันนี้ผมเองก็เหมือนกันครับจำเป็นจะต้องเดินทางไปประกาศข่าวพร้อมกันเหนื่อยครับ ก็ให้โชคดีกันแล้วกันเนอะในคุณเนอะ ก็กูมาถามมั้งไม่เรามีตังค์ครับเล่ามา ซ้ำเที่ยวกันเหนื่อยถามมา ในผมจะไปประกาศข่าวจริงๆแล้วนะเนี่ย ก็ให้โชคดีนะ นี่จะไปแล้วนะ ก็ไปสิอย่าเอาอย่าแอดนะไม่หันอย่าเอา เออไปพระนางตั้งศาลเพียงตาอาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนบานผีหลักบานทรงเมืองลูกเราไว้มีคนมาเปิดผ้าที่ปิดหอย คอยจุดหน้าธูปจุดเทียนหนังไว้เวียนเทวา จุดหน้าธูปจุดเทียนหนังไว้เวียนเทวานี่หนังอารัธนา งองศักดิ์สิทธิ์ไปทั่วทิศโลกใหญ่ บนเอาไว้นี่กำเทพมาไทยถ้าลูกสาวไหวเวยจะไหวมาโนรา ลูกสาวของเราให้รับนั่งลุงไหวตลอดลีเกปา มาถวายองค์เทวาที่หน้าภาราสบายใจ นั่งลุงโนรารำเสร็จถวายเป็ดหมูและไก่ ถวายไงเทพไทยนี่แหละจึงตั้งใจมานั่งอาราธนา นี่โครมโครมครามครามนี่ละกำปานาดนี่วันนี้วาดบนไหวเวยอ่ะ เหนื่อยกับคุณนี่แหละต้องเซนา นี่แหละจากพาราเดินทางมาไว้ ประกาศข่าวในตอนนี้แจกพระบุรีนี่ละธานีเย้ย เหนื่อยกับคุณประกาศข่าวดังงางไกลก้าวรัวไล่เขาคน งาทุกตำบลได้รับฟัง มิตรที่รักแฟนที่เคารพ ในหนูเหนื่อยในนพประคุณออกประกาศข่าวดังทั่วราชอาณาจักร หาคนดีที่มีความสามารถมาเปิดผ้าที่ปิดหอยของเจ้าฟ้าหญิงสุรินยา ท่านผู้ชมครับ สละชีพบูชารักเนื้อหาสาระจินตนิยายของกระผมในค่ำของคืนวันนี้ มันจะไปยุติลงที่หนึ่งที่ไหนจะไปลงเอยอย่างไรผมให้พี่น้องอยากรู้อยากทราบติดตามต่อมาครับ ย้อนรอยถอยหลังมาที่สำนักวัดทุ่งเข็ด ในสอนชัยกับนายเยิ่มตลอดถึงนายมนตรีนายสีแก้ว เขาได้มาอยู่ที่สำนักเป็นเวลาสี่เดือนแล้วครับ แต่เมื่อคืนนายสอนชัยก็ฝันประหลาด ก็ฝันว่าฟันกรามข้างซ้ายมาหลุดหายไปหนึ่งซี่ จึงชวนสมัครพรรคพวกมาลองทำนายฝันกันดูว่าฝันมันจะเป็นยังไง แล้วความฝันมันจะดีหรือมันจะร้ายผมพี่น้องอยากรู้อยากทราบติดตามต่อมาสิครับ งานตะแกรงกินเป็นประหลาด และมันน่านาดไล งานตะแกรงกินเป็นประหลาดแต่น่านาดไลฝันว่าพันกรามข้างซ้าย เราหลุดหายไปหนึ่งสี ทำนายควันนาทีเทิดแกลมนตรี ลองพาตีใครครวน แล้วไม่ลองบอกกี่ทวนความ งาพูดเรื่องควันฉันไม่รู้อีกแล้ว